มาเด้อจ้า กินข้าว อันนี้ก็แจ่ว แจ่วแกม อันนี้ตับ บักม่วง แล้วก็แตงไทย แตงไทยก็จะหอมๆ บักม่วงก็จะเป็นเปรี้ยวๆ กินกับแจ่วมันก็จะเข้ากัน อันนี้อ่อมไข่จ้ะ ใส่กะหล่ำ ใส่บักเขือเทศ มันก็จะแซ่บๆ แซ่บๆ หวานๆ แซ่บอีหลี ข้อยบ่ได้โม้ บักม่วง อันนี้บักแตงไทย มันช่างลงตัว มา อันนี้เหมือนต้มจืดเลยจ้ะ ออกไข่ ใส่กะหล่ำ ใส่บักเขือเทศ มันเหมือนกับต้มซุปเลย จะเป็นหวานๆ ค่ะ แซ่บๆ แซ่บๆ แซ่บแล้วก็แซ่บอีก ทักทายกันทุกวันนะคะ เลิฟๆ